ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC นะครับที่อยู่ทางบ้านเรานะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศ 136 ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับที่ 17 นะครับ พฤษภาคมนะครับปีพ.ศ. 2568 นะครับ ก็ถือว่าเช้าๆนะครับ ลมเย็นสบายดีนะครับมีเสียงนกร้องตอนเช้าๆนะครับวันนี้ก็เลยพาทุกท่านเนี่ยมาดูลักษณะการพยากรณ์หรือทำนายนะครับที่เรียกว่าเส้นมหาอุดกันภัย เส้นมหาอุดนะครับเป็นลักษณะเหมือนเจดีย์นะครับ อยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วนางนะครับหรือเนินอาทิตย์นั่นเองนะครับลักษณะนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้แหละ ซึ่งลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นมหาอุดกันภัยนะครับหรือตามตำราอีกตำราหนึ่งเขาเรียกว่าเส้น เทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับใครมีก็จะถือว่าดีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ตำรับตำราในส่วนของการพยากรณ์เนี่ย ผมก็จะพาทุกท่านมาดูลักษณะของเส้นหลักก่อนนะครับบางคนเคยถามว่านะครับเส้นต่างๆที่ผมนำมาเนี่ย ผมก็มีทำไมถึงชีวิตผมไม่ดีนะครับลักษณะอันนี้จะขยายความนิดนึงนะครับลักษณะของเส้นเนี่ย ตามตำรับตำราเขาบอกว่าเส้นหลักจะต้องดีด้วยนะครับ เส้นหลักหมายถึงอะไรนะครับเส้นหลักก็จะมีอยู่3เส้นนะครับที่อยู่ในลายมือของเราก็จะมีเส้นชีวิตนะครับเส้นสมองแล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจ นะครับมาดูลักษณะของเส้นแรกนะครับ เส้นแรกนะครับเส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมาลักษณะนี้ นะครับ ลักษณะเส้นก็จะลากผ่านลงมานะครับเขาบอกว่าตามตำรับตำรานะครับเส้นชีวิตนะครับที่ดีเป็นยังไงเส้นชีวิตที่ดีนะครับให้สังเกตว่าเส้นจะไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับถือว่าชีวิตราบรื่น นะครับอันนี้ก็คือเส้นชีวิตที่ดี แต่ถ้าชีวิตนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะมีเส้นตัดขวางลักษณะนี้ ตัดขวางก็จะหมายถึงเรื่องของอุปสรรคนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นนะครับจนถึงสิ้นสุดเนี่ย70นะครับครึ่งหนึ่งของเส้นชีวิต35ทีนี้เราก็มาดูว่า ตัดช่วงไหนนะครับ ก็จะมีอุปสรรคนะครับหรือมีปัญหาช่วงนั้นแหละชีวิตเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของเส้นจุดที่2นะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็ จะเป็นลักษณะของเป็นเกาะนะครับ เส้นที่เป็นเกาะนะครับถ้าพูดถึงตามตำราเนี่ยก็จะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ โรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องทั้งหมดนะครับ ตับไตไส้พุงนะครับ โรคเกี่ยวกับความดันก็เกี่ยวนะครับเบาหวานก็เกี่ยวนะครับถ้าใครมีเกาะเกิดขึ้นในส่วนของเส้นชีวิต จุดที่3นะครับเส้นที่วิ่งมาแล้วก็เส้นขาด ตามตำรานะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นอันนี้ก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับต่อมานะครับเส้นที่2เนี่ยจุดกำเนิดเหมือนกันนะครับระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับยิ่งยาวยิ่งดีปฏิภาณในพิบความเฉลียวฉลาดดีแต่ว่า ห้ามนะครับถ้าเส้นเป็นขาดหรือเป็นเกาะก็ไม่ดีอีกนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสมองนะครับ ส่วนจุดที่3นะครับใต้นิ้วก้อยนะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ใครมีปลายเส้นใจนะครับ ถ้าพูดถึงตามตำราเนี่ยวิ่งเข้าหาเนินพฤหัส ถือว่าดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้า เนินนี้เขาเรียกว่าเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ใครมีเนินที่อวบอิ่มนะครับ เนินพฤหัสเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ จะประสบผลสำเร็จในชีวิต ทีนี้มาดูลักษณะของเส้นนะครับ ที่เรียกว่าเส้นมหาอุดกันภัย ลักษณะก็จะเป็นลักษณะของเจดีย์นี่แหละนะครับ ที่มียอดแหลม ลักษณะนี้นะครับตามตำรับตำรานะครับ เขาบอกว่านะครับ1นะครับ จะเป็นบุคคลที่มีบุญ มาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ อันนี้ก็คือ มีบุญนะครับ บุญบารมีนั่นแหละมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ ข้อที่2นะครับเขาบอกว่า เป็นบุคคลที่ นะครับสร้างบุญ มาตั้งแต่ชาติมาก่อนนะครับ ก็เลยส่งผลให้ผลบุญเนี่ยกลับมาชาตินี้ด้วยนะครับ เส้นนี้ก็เลยเกิดขึ้น กับในส่วนของลายมือลายเส้นของเรา 3 อุบัติเหตุนะครับไม่ตาย อันนี้หลายรายนะครับที่เคยเห็นนะครับ เคสนี้ก็คือ เป็นลักษณะของมีเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนี่แหละนะครับ ข้อที่4นะครับรอดชีวิตนะครับแบบปาฏิหาริย์นะครับ ลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับ เหมือนที่บอกละเส้นมหาอุดนะครับ ก็จะทำให้บุคคลผู้นั้นนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยในภัยอันตรายต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ ข้อที่5นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเหมือนกันนะครับ ใครคิดนะครับที่จะปองร้ายทำลายเราเนี่ยก็จะแพ้ภัยตัวเองนะครับ เพราะว่าลักษณะเส้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุคคล นะครับที่มีเขาเรียกว่า แรงนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ก็คือ ใครคิดไม่ดีกับเรานี่ก็คือจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นมหาอุดกันภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ